เอามาที่โรงงานครับ มาดูที่ติดแอร์ค่ะ ที่ติดแอร์กัน คนเราไม่รู้ว่าวันหยุดเราไม่ได้เที่ยวเราไปทำงานหาเงินอย่างเดียว ตามป๊าป๊ามาค่ะ ตามป๊าป๊ามา ทำงาน ป๊าป๊ามาดูที่ติดแอร์หานมค่าแพมเพิร์ส หาค่า เสื้อผ้าเฟย่าค่ะค่า อาหารไว้ให้น้องตอนโตนะคะ โอ้ พาน้องเฟย่าพาน้องเฟย่ามาทำงานกับป๊าป๊าตอนสี่เดือน มาดูที่ติดแอร์ พอดี มีลูกค้าโทรตาม มาดูที่ติดแอร์เป็นโรงงานนะคะ ขนาดเล็กแต่ก็ไม่ทราบว่าโรงงานอะไร แต่ก็ไม่ได้เข้าไปว่าทุกครั้งที่ถ่ายนี่จะไม่มีทำการบ้านมาก่อนอะไรอยู่ข้างหน้าแบบสดจริงๆอ่ะ ไปถามเขาเลยว่าที่นี่คืออะไรตรงไหนอ่ะยังไม่รู้เลย ก็คือมาแบบสดจริงๆไม่มีสคริปต์แล้วก็ไม่มีการเสแสร้งอันใด ก็คือพูดไปอ่ะ ขายจริงอ่ะแต่ไม่ลงไปหรอกเพราะว่าอากาศมันร้อนมากขนาดเนี้ย ร้อนจริงๆนะ